บางคนยอมแพ้ แต่หลายคนลุกขึ้นสู้ต่อ
ไปเลยครับ ร้านกาแฟเปิดแล้วนะครับ
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ นักสู้หมายเลขหนึ่งอดีตเจ้าของร้านตัดผม นักสู้หมายเลขสองอดีตโค้ชฟุตบอลมืออาชีพ นักสู้หมายเลขสามอาชีพหลักแอร์โฮสเตส
ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ 194,825,130 รายนะคะ แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตวันนี้ 6,850 คนนะคะ ทั่วโลก ประเทศไทยจัดเป็นอันดับที่ 47 ค่ะ ถ้าดูตัวเลขของรายงานผู้ติดเชื้อณตอนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า
ถึงวันข้างหน้าจะไม่ได้สวยงาม และไม่ว่าคุณจะล้มอีกกี่ครั้ง เราจะเอาใจช่วยให้คุณลุกขึ้นสู้ สู้จนกว่าจะมีวันที่ชนะ สู้จนกว่าจะมีวันของเรา เพราะเรา FIT Auto จะขออยู่เคียงข้างนักสู้ทุกคน Fit for Fight สู้ต่อไปนะครับ FIT Auto เชี่ยวชาญบริการจากใจ ขอขอบคุณนักสู้ทุกคนที่สู้ไม่เคยถอย